สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องนะครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวสิจ่าพี่น้องทางเวียดนามคือเก่าครับครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้อง อ่าทั่วทั่วโลกทั่วประเทศนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้นะครับได้ เมนูนะครับ กุ้ง กุ้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องนะแล้วก็หมึกลวกพร้อมนะครับนะ อ่าเฮ็ดแล้วเบิดแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวเพ็ชรสิพาไปเฮ็ดพี่น้องไปเบิ่งนะขั้นตอนในการเฮ็ด อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบง่ายๆบ่ต้องเยอะบ่ต้องมากมายนะครับสไตล์บ่าวเพ็ชรนะครับเนาะไปเบิ่งเลยนะครับ นี่กุ้งแช่น้ำปลากุ้งซีฟู้ดเด้อพี่น้องบ่ได้เอาไปแช่หรอกสิเอาจิ้มเลยนะครับแต่ว่า ตอนนี้แกะแล้วกุ้งนะครับหมึกก็ลวกเลยเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตั้งแต่บ่าวเพ็ชรสิพาเฮ็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับนี่ง่ายๆเลยนะมีพริกกระเทียม ห้าง ผักหอมป้อมนะครับเนาะนะเราบักนาวไว้ปรุงรสครับมีเท่านี้ละนะที่เหลือมาเบิ่งขั้นตอนในการ อ่าเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆสไตล์บ่าวเพ็ชรครับ บ่าวเพ็ชรใส่เครื่องปั่นเลยพี่น้องใส่ลงไปเลยนะครับพริก มันง่ายแดงจึ้งครึ่งหนึ่งครับใส่หลายเนี่ยต้องออกรสจัดแน่เนาะซีฟู้ด ครับมันเลย นี่บัก พริก กระเทียมนะครับ รากผักชี ใส่ก่อน น้ำตาลออกหวานๆจังหน่อยเด้อพี่น้องน้ำตาล เกลือ เกลือก็ไม่ต้องหลายครับพี่น้อง รสชาติเป็นยังไงค่อยเพิ่มใส่เอา มันซะก่อนแล้วก็ ผงชูรสนะนี่สำคัญครับพี่น้อง <laughs> บ่ใส่บ่ได้บ่แซ่บเลย น้ำใส่จักหน่อยนะครับคันบ่น้ำใส่สิปั่นบ่ได้เด้อพี่น้อง อืมประมาณนี้แหละ มันครึ่งหนึ่งครับ นะปั่นเลยบัดนี้ หนึ่ง ชุบโอ้ พอดีเลยพี่น้องเอ้ยเต็มถ้วยพอดี เบิ่ง ข้นดีขนาด ชุบดูนะพี่น้อง รสบักนาวใส่ บีบบักนาวลงไปครับ
ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียง
หน่วยหนึ่งบุก่อน
กัน
ขอท่าบ่
ภาพเก่ายังตรา
เพิ่มน้ำปลาจักหน่อยก่อน
ตรึงใจ ชั่วนิจนิรันดร์
ช้อนหนึ่ง ปลาแซบปากกาเมกะเชฟ
ผ่านพ้น นานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย
โรยหอมผักชีปลานาลงไปครับพี่น้อง
ขอ ลา ทิวป่านายุงแด
สวยงาม น่ากินเกินขึ้นปึ๊บ
นไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม
อ่ะได้เวลาละพี่น้องแซ่บก็สิเทื่อนี่ มื้อนี้ขออนุญาตใส่ตะเกียบด้วยพี่น้องมาสิได้คุยเต็มที่เลย มาลองมึงกุ้งก่อน จิ้มซีฟู้ดเฮาก็ได้ละเรียบร้อยละผักกับมีมะระ มีหอมบัวนะครับหอมป้อมแล้วก็ผักโหระพา พี่น้องเบิ่งอืม อืม อืม ครับ อืม อืม จิ้มซีฟู้ดใส่กับกุ้งนี่เข้าท่าเลยพี่น้องเนาะอืม หมึกอืม อืม กรอบดี ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องหมึกเนี่ย มาเผ็ดเอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็เอาไปลวก กับแกล้มครับกันยัง แก้มเย็นๆกับเนื้อเย็นๆเลยพี่น้อง อืม อืมกุ้ง ใส่พริกแดงนะพี่น้องนะมันก็เลยสีโอ้โห บ่ต้องห่วง น้ำจิ้มแซ่บครับ กุ้งก็แซ่บมั้ง <laughs> ไม่กลัว กุ้งตัวน้อยแน่พี่น้อง อืม หวานจ่วยๆเด้อกุ้งนี่ น้องเลย อืม ขอทา จิ้มซีฟู้ดอ่ะ ผู้บางคนก็ใส่ขิงใส่ข่าตะไคร้ ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องมักไผมักมัน อืม แต่อันนี้บ่าวเพชรเฮ็ดแบบง่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับบ่ต้องหยังมากมายก็แซ่บคือกัน ต้องใส่หยังหลาย บ่ต้องเยอะ โอ้ผักพี่น้อง ปลาหมึกนี่หยาบ เพราะลวกไว้โดน ใส่มันน่าจะเย็นเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวกุ้งให้มันเบิดก่อนพี่น้อง อืม อืม ด้วยพี่น้องเห็นบ่ติดติดดีเฮาเฮ็ดหนืดๆไว้ เห็นบ่มันสิโอบอุ้มดีดี ลืมใบผักกระถินเนาะมากลับพี่น้อง เข้ากันยัง ผักกระถินหวานหวาน ยอดใหญ่ๆ โอ้ พี่น้อง ครับ หวานช่วยๆกุ้ง อ๋อพี่น้องเด้อ คำสุดท้ายแล้วล่ะ กุ้งเบิดละ กับบรรยากาศค่ำๆในเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตอนค่ำแล้วเนี่ย เนาะ คือพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรบ่าวเพ็ชรนะครับเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ต้องอิหยังมากมายบ่ต้องเอานั่นอันนี้มาใส่ อาจสิเห็นได้นะครับแบบนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง นะขึ้นอยู่กับเราปรุงรสเนาะว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บบ่ซื่อๆพี่น้อง